โรงเรียนโคราชพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบสี่ ถนนมิตรภาพซอย แปด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีบุคลากรสายผู้บริหารจำนวน สอง คน นำโดย นายประเสริฐศรีแสนปาง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสวรรค์ดวงมณี รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรสายผู้สอนจำนวน ยี่สิบสี่ คน ครูชาวต่างชาติ สอง คน และมีบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน ห้า คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เก้า ห้องเรียน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แปด ห้องเรียน รวม สิบเจ็ด ห้องเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ จังหวัดนครราชสีมาจัดอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ทำให้การจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ทุกโรงเรียนได้ออกแบบและจัดการในเรื่องการติดตามการตรวจสอบและการรายงานผลตามสภาพจริงของแต่ละพื้นที่ เป็นรายวันหรือตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและทันต่อเหตุการณ์ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนโคราชพิทยาคมได้จัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามบริบทและตามความต้องการของผู้เรียนใน สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ นักเรียนสามารถเดินทางมาเรียนตามปกติในสภาวะที่ไม่มีคำสั่งห้ามจากจังหวัด และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สอง จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอนผ่านเครื่องมือที่เป็นช่องทางอินเทอร์เน็ต ที่ครูสามารถสื่อสารกับนักเรียนที่มีความพร้อมในช่องทางที่สะดวกและเหมาะสมกับแต่ละระดับชั้น สาม จัดการเรียนการสอนแบบ on hand ครูผู้สอนจัดทำใบงานความรู้เป็นแบบเรียนสำเร็จรูป โดยให้ครูที่ปรึกษารับหน้าที่ในการรับส่งเอกสารให้กับนักเรียน และนำไปศึกษาด้วยตนเองที่บ้าน สำหรับในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ฉบับวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมติที่ประชุมบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้เห็นชอบให้โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทุกประเภท สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โรงเรียนโคราชพิทยาคมตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อราชการเป็นสำคัญ จึงกำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้เกิดความพร้อมต่อการเปิดเรียนในภาคเรียนที่สองนี้ ดังนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ มีการจัดการด้านความสะอาดของอาคารที่ใช้งาน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และพื้นที่โดยรอบ ปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่ทรุดโทรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักเรียนและบุคลากร และให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ สอง ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และตัวแทนด้านสาธารณสุข ที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่วมกันในการจัดพื้นที่การเรียนการสอนในรูปแบบ Sandbox Safety Zone in School ตลอดภาคการศึกษา ก่อนนำเสนอโครงการผ่านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา แล้วขอความเห็นชอบ จากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา สาม ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ ด้านโรงเรียน โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อม ที เอส ซี Plus และรายงานการติดตามผล ผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด โรงเรียนจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation สำหรับรองรับการดูแลเบื้องต้น กรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรในโรงเรียนมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือมีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก รวมถึงมีแผนเผชิญเหตุ และมีความร่วมมือกับสถานพยาบาลเครือข่ายในพื้นที่ที่ดูแลอย่างใกล้ชิด มีการควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างเข้มข้น โดยระวังหลีกเลี่ยงการเข้าไปสัมผัสพื้นที่ต่างๆ ตลอดเส้นทางการเดินทาง ด้วยการติดตามไทม์ไลน์ของนักเรียนผ่านเว็บไซต์โรงเรียนและแอปพลิเคชันไทยชนะ และไทยเซฟไทย มีการจัดพื้นที่บริเวณจุดคัดกรอง Screening Zone จุดรับส่งสิ่งของและอาหาร และจุดเสี่ยงอื่นๆ เป็นการจำแนกนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อราชการ ที่บริเวณป้อมยามหน้าโรงเรียน และมีห้องพยาบาลอยู่บริเวณใกล้เคียง จัดให้มีระบบการติดตามประเมินความพร้อมโดยบูรณาการร่วมกันระหว่างโรงเรียน เขตพื้นที่ และหน่วยงานสาธารณสุข ทั้งช่วงก่อนและระหว่างการดำเนินงาน ด้านนักเรียน ครู บุคลากรของโรงเรียน นักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน มีผลการฉีดวัคซีนครบโดสมากกว่าร้อยละแปดสิบห้า ในการทำกิจกรรมร่วมกันของนักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน มีการรวมกลุ่มกันไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ด้วยโรงเรียนโคราชพิทยาคม มีจำนวนนักเรียนในแต่ละห้องไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส มีการจัดทำประกาศแจ้งแนวปฏิบัติในการดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคให้กับนักเรียนและบุคลากรทราบ ผ่านช่องทางเว็บไซต์โรงเรียนและป้ายประชาสัมพันธ์อื่นๆ เน้นให้มีการจัดการทำความสะอาดของสถานที่ทั้งในและนอกห้องเรียน สถานที่อื่นๆ ได้แก่ ห้องน้ำ โรงอาหาร และห้องปฏิบัติการต่างๆ สม่ำเสมอ มีการจัดเตรียมจุดล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ตามสถานที่ต่างๆ และมีการเตรียมแอลกอฮอล์ล้างมือภายในห้องเรียน มีการดูแลความสะอาดคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค มีการกำจัดขยะ จัดให้มีถังขยะแบบมีฝาปิดภายในห้องเรียน และมีจุดคัดแยกขยะ โดยได้รับความดูแลจากเทศบาลนครนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มีการจัดตั้งคณะกรรมการและแกนนำด้านสุขภาพจากทุกห้องเรียน โดยมีการจัดอบรมแกนนำนักเรียนให้ความรู้ในการดูแลตนเองและผู้อื่นในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์แจกจ่ายให้กับนักเรียนและบุคลากร รวมทั้งผู้ที่มาติดต่อราชการในโรงเรียน มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ ให้นักเรียนตระหนักถึงการเว้นระยะห่าง ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน โรงเรียนโคราชพิทยาคม มีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล หก มาตรการหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี และ หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว เป็นลายลักษณ์อักษร และมีหลักฐานชัดเจน เพื่อเฝ้าระวังและคัดกรอง ตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ด้วยความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ไปด้วยกัน และจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ในเร็ววัน